สวัสดีครับ วันนี้มา เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องสมุนไพร ครับ สมุนไพรบำบัดโรคบำรุงร่างกาย กำจัดภัย ร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกาย ที่ชื่อว่า โรคภัยไข้เจ็บนะครับ จะกำจัดด้วยสมุนไพร พื้นบ้าน ที่มีมาแต่โบราณ นะครับ เรียกว่าสมุนไพรพื้นบ้าน ครับ ครับตามไปดูนะครับว่าจะเป็นสมุนไพร อะไรนะครับ ครับ ต้นป่าช้าเหงานะครับ ต้นป่าช้าเหงา นี่ มีชื่อเสียงมา นานแล้วนะครับสำหรับ ต้นป่าช้าเหงา หรือ ต้นหนานเฉาเหวยนะครับ ที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะครับ คือหนานเฉาเหวย หรือต้นป่าช้าเหงานะครับ ครับสำหรับ สมุนไพรชนิดนี้ ก็มีสรรพคุณทางด้าน ลด น้ำตาลในเลือดนะครับ หรือลดเบาหวานนะครับ ลดอาการอักเสบ ของร่างกาย ภายในร่างกาย ทุกอย่างทุกชนิดนะครับ ลดอาการปวดข้อปวดกระดูกนะครับ สำหรับที่เริ่มเป็นหรือเพิ่งจะเป็นใหม่ๆนะครับ หรือเป็น แบบ มีอาการ ปวดบวม นะครับปวด บวมตามข้อนะครับ ตามแขนตามขานะครับ เรียกว่า ปวดบวมหรือ อักเสบนะครับ อาการอย่างนี้ เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบ หรือ ข้อกระดูกอักเสบนะครับ สำหรับสรรพคุณต้นป่าช้าเหงานี้ ก็จะลดอาการเหล่านี้ได้นะครับ ช่วยได้ นะครับ เกี่ยวกับการ อักเสบ นะครับ เกี่ยวกับการอักเสบ ทุกอย่างนะครับภายในร่างกายนะครับ แต่ไม่ สนับสนุน สำหรับผู้ที่เป็น ความดันต่ำนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นความดันต่ำนะครับ หรือค่าน้ำตาลค่าเลือดต่ำนะครับ ไม่สนับสนุนให้รับประทานนะครับ เพราะว่าทานลงไปแล้ว ก็จะทำให้ค่าเลือดค่าน้ำตาลที่ต่ำอยู่แล้วก็จะต่ำยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ ผู้ที่มีค่าเลือดต่ำค่าเลือดน้ำตาลต่ำนะครับ ค่าน้ำตาลต่ำหรือ ความดันต่ำนะครับ ไม่สนับสนุนให้รับประทานนะครับ จะรับประทานได้เฉพาะที่ ผู้ที่ มีค่าน้ำตาลสูง นะครับ มีความดันสูงนะครับ ผู้ที่มีอาการเหล่านี้รับประทานได้นะครับ สำหรับป่าช้าเหงานะครับ ต้นป่าช้าเหงานะครับ นี่ครับปลูกไว้นะครับ สำหรับการรับประทานก็ จะนำ ไปต้มสดนะครับ ใช้ใบ ทีละ10 ใบนะครับ กะน้ำพอประมาณนะครับ แล้วก็ต้มรับประทานเช้าเย็น นะครับเช้า1แก้วเย็น1แก้วนะครับ ทานไปได้สัก1 เดือนแล้วก็หยุด ไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมารับประทานใหม่นะครับ สำหรับวิธีการรับประทานของต้นป่าช้าเหงาหรือต้นนานช้าเหวยนี่นะครับ วิธีการ รับประทานแบบ ไม่ให้มีอันตรายต่อ สุขภาพหรือร่างกายเรานะครับ ต้มรับประทาน ครั้งละ10 ใบ นะครับต่อน้ำพอประมาณนะครับเช้าเย็น1เช้า1แก้วเย็น1แก้วนะครับ รับประทานนะครับ ไปได้1 เดือนแล้วก็หยุดสัก1 อาทิตย์หนึ่งครับ หยุดสัก1 อาทิตย์แล้วก็รับประทานใหม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อ สุขภาพและร่างกายของเรานะครับ สำหรับต้นป่าช้าเหงา ครับสรรพคุณที่ บอกกล่าวไปแล้วนี้นะครับ สรรพคุณที่ เน้นๆก็ แก้อาการอักเสบหรือฝีหนองในร่างกายนะครับ แก้อาการอักเสบหรือฝีหนองในร่างกายนะครับ ต้มรับประทานนะครับ ปวดข้อปวดกระดูกนะครับ เป็นเกาต์นะครับ ลด อาการของผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ สูงนะครับ ลดอาการของผู้ที่มีความดันสูงนะครับ รับประทานนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้กับต้นป่าชะเงาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ